ก็สืบเนื่องมาจากว่า
จังหวัดพังงาจัดอบรมวิทยากรพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดระดับอำเภอ
รัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ นะครับสาธารณสุขเข้าไปสู่ในรัฐ
เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2554 ที่ห้องประชุมพิงการโรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
อาภรณ์คำพูด ถ้าเอาหนังอย่างนี้มาแล้วเราสรุปเรื่องหนังได้ป่าว่า หนังที่เราให้ดูเมื่อกี้ไปซุกเข้าให้ก็ได้ซุกเข้าไปว่าสิ่งที่ในหนังสักเรื่องหรืออาจจะหนังตลกสักเปล่า
ได้มีการจัดอบรมวิทยากรพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดระดับอำเภอขึ้น โดยมีนายสุรินทร์เพชรสัง
ก็คงไม่หมด ยอมรับความจริงกันว่า
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน
คนที่ติดยา100 คน หลังจากนั้นครับทำอย่างไรที่เขาจะออกมาสู่
พร้อมด้วยนายสาธรนราวิสุทธิ์ปลัดจังหวัดพังงา
เรื่องก็ดีผมมีประสบการณ์
นายอุดรน้อยทับทิมหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพังงา พันตำรวจเอกสราวุธเอี่ยมสำราญ
ในเรื่องของค่าแรงงาน ในเรื่องของการว่างงานในเรื่องการก็เช่นเดียวกันว่า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา และคณะวิทยากรที่เข้าร่วมการฝึกอบรม
รัฐบาลเหล่านั้นที่แถลงก็คือว่า จะต้องให้เกิดความสุข
จาก 8 อำเภอในจังหวัดพังงาจำนวน 80 คน
สร้างนะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า
ต่อไปปรับลดค่าน้ำมัน
สืบเนื่องจากสถานการณ์ยาเสพติดมีแนวโน้มขยายตัวและมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
ตรงนี้ 7-8 บาท ของเราไป
ให้มันเกิดตรงนี้ได้
รัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติโดยยึดหลักนิติธรรมในการปราบปรามลงโทษผู้ผลิตผู้ค้าผู้ประพฤติมิชอบ
ทำอย่างไรที่เขาชักชวนเพื่อน อาจจะทำได้ทำอย่างไรเขาที่จะขยายเครือข่ายรวมตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง
โดยใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
เพราะ
และยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาให้กลับมาเป็นคนดีของ
มา100 คนเนี่ยครับ มา100 คนกลับไปสักคนสองคน
ประชาชนกลุ่มพันธมิตร
สังคม พร้อมการติดตามช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ
เพื่อ ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้มีการประท้วงมีการปฏิวัติ
ซึ่งการอบรมวิทยากรในครั้งนี้ ได้มีการรวบรวมทีมวิทยากรจากสหสาขาวิชาชีพจากหลายๆหน่วยงาน
ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยให้ได้ นะครับ
ทั้งฝ่ายสาธารณสุข
ในประการที่สองนั้นเกษตรกรรม
ฝ่ายปกครอง
เพื่อจะเกิดชาติหน้าที่ดีแต่สิ่งที่เราทำง่ายที่สุดทำอย่างไรที่เราจะรวมพลังกันแก้ไขปัญหายาเสพ
ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายการศึกษาผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชนและข้าราชการส่วนท้องถิ่น
เพื่อช่วยเหลือสังคมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้ได้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ได้มีส่วนร่วมในการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่
วันรัฐบาลเองนะครับ ได้มีวาระ
ทั้งนี้เมื่อวิทยากรผ่านการฝึกอบรมแล้วควรมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ก็เช่นเดียวกันว่า ตกรัฐบาลเหล่านั้นที่แถลงก็คือว่า จะต้องให้เกิดความสุข
เพื่อเร่งรัดตัดวงจรยาเสพติดให้หมดสิ้น
สร้างนะครับ ต่อไป ปรับลดค่าน้ำมัน
สร้างความเข้มแข็งในครอบครัว ชุมชนและสังคมต่อไป
ชื่อว่าบ้านที่ครองนะครับ
ในการอบรมวิทยากรครั้งนี้ จังหวัดพังงาได้จัดสรรงบประมาณขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนปฏิบัติการวาระแห่งชาติ
ในที่มีมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วเมืองไทย ตอนนี้ก็เรียนให้ทราบว่าเมื่อมี
และยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด
เรื่องก็ดีผมมีประสบการณ์ตรงนี้พอสมควร
กลยุทธ์ 7 แผน 4 ปรับ 3 หลัก 6 เร่ง
ถ้าว่าอย่างไรก็ตาม จะให้มาแลกเปลี่ยน